<coughs> เอาละครับก็สวัสดีซาวเยเยอร์แคมมันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Anime Adventure อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งนะครับที่อยู่ในระดับ Secret นะครับ ตัวละครนะครับมีชื่อว่า เอสหมัดอัคคีนะครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นตัวที่ไม่มีในตู้นะครับ หาได้จากอีเวนต์นะครับ ก็คือหาที่ map ของ Marineford นะครับ เป็น map ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะทุกคนเนาะหน้าตาของมันก็เป็นประมาณนี้ เอสหมัดอัคคีนะครับทุกคนครับ นี่หน้าตาของมันนะครับ แล้วเราก็ทำการเล่น Infinity ของ map Marineford นะครับทุกคนครับ ถ้าของใครยังไม่เปิดนะครับ คุณต้องเคลียร์ story ให้ครบก่อนนะครับ มันถึงจะเปิดของ Infinity เนาะโอเค ผมกดไปเลยดีกว่านะครับ ไปเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน map ของ Marineford เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สร้างอะไรปกติเลยนะครับ วิธีการ drop นะครับผมต้องบอกเลยว่าเราต้องตีบอสนะครับ น่าจะเป็นอาคาอินุนะครับ คือพอเราตีอาคาอินุเสร็จปั๊บนะครับระดับ 3 ดาวมันจะ drop เป็น Star Ocean ให้เรานะครับ เราก็จะเอา Star Ocean เนี่ยไปเปิดหา เอสหมัดอัคคีนะครับทุกคนครับนะระหว่างนี้นะครับเราก็สร้างตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาคาอินุเนี่ยจะมาตอนไหนนะครับทุกคนครับ
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนอาคาอินุเรามาแล้วนะครับแม่งมา wave ที่ 18 บอกเลยว่าโคตรนาน อย่างที่บอกครับทุกคนครับว่ามันมีโอกาส drop นะว่าอาคาอินุจะมา wave ไหนเนาะทุกคนจริง ๆ ถ้าแบบดวงดีๆหน่อย wave 10 มันอาจจะมาแล้วนะครับ แต่ผมแบบออกที่จะแบบไปทางซวยนิดนึง อย่างที่บอกว่าถ้าเราฆ่าอาคาอินุได้นะครับ เราก็จะได้เป็น Star Ocean มานะครับ ได้มาเปิดแบบชิวๆหนึ่งอันนะครับ ผมเคยแบบว่าลงกับเพื่อนอ่ะทุกคนแล้วแบบว่าได้แบบ Star Ocean มา4อันอ่ะ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยบอสมาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่ครับทุกคนครับ Star Ocean เรา drop มาอันนึงแล้วนะครับ ทุกคนครับ เอาจริงนะครับทุกคนครับตั้งแต่ผมลงมาหรือแบบมา drop หา S นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าแบบว่าคุณมีตัวโหดหรือว่ามีตี้อะไรอย่างเงี้ย เออ มีตัวละครที่แบบว่าสามารถดันได้เรื่อยๆ ผมแนะนำว่าก็ดันไปเถอะนะครับ ดันไปเลยมันมีโอกาสแบบว่ามีบอสออกมาหลายๆ wave แน่นอน แต่ถ้าเราไม่มีตัวโหดแบบว่า เอ้ย เรามีแบบมีไม่ค่อยมีตัว mythic หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าให้ถึง wave ประมาณ 20-25 ก็พอแล้วนะครับ ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เพราะว่าผมว่ามันจะเหนื่อยครับผมก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิด Star Ocean กันนะครับ โอเค ไปเปิด Star Ocean กันครับ อารมณ์มันคล้ายๆกับพวกกาชานะครับที่เราเปิดสุ่มของกันนะครับ มันมีโอกาสได้พวก Star Fruit ที่เราเอาไป EVO ตัวละครของเรานะครับ แล้วก็ได้พวก summon ก็คือตัวนี้ summon ticket นะครับที่เราไปเปิดตัวละครครั้งละหนึ่งเนาะOcean Star เนี่ยมันมีโอกาสได้ เอสหมัดอัคคีเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เนี่ยก็ต้องสะสมพวกไฟชาร์กไปเนาะไฟชาร์กนะครับถ้าครบ 100 แล้วนะครับ สามารถเอามาแลกได้ตรงนี้เนาะนี่ครับทุกคนสามารถเอามาแลกกับลูฟี่ตรงนี้ได้นะครับ นี่เลยตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนครับสามารถมาแลกได้โอเคเดี๋ยวผมลองไปเปิดดูดีกว่าผมจะได้อะไรมาบ้างสำหรับผมนะผมอยากได้แท่ง mythic มากๆนะครับผมอยากไปอัพ passive ให้แบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ยมาเอ้ย ticket เรามานี่ครับไฟชาร์จเรามาแล้วนะครับนี่ถ้าครบ100ก็สามารถเอาไปแลกได้ แต่ถ้าใครดวงดีนะทุกคนนะสามารถเปิดได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเกลือนะฮะทุกคนครับอีก4อันนะครับ โอเค แท่ง mythic เรามาสวยครับสวยครับ ถือว่าดีเลย นี่ครับ Star Fruit เราก็มาเหมือนกันนะครับ จริงๆมันคุ้มนะเอาจริง ได้แบบครบทุกอย่างเลย ticket เรามาอีกแล้ว โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามีไฟชาร์กอยู่109ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราแลกให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะครับ เดินมาตรงนี้แล้วแลกกับลูฟี่เลยนะครับ เย็บ มา โอเค นี่ครับ เราได้มาแล้ว S หมัดอัคคีระดับ Secret นะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครดีกว่านะครับ ว่ามันจะโหดแค่ไหนเนาะไปดู Stone Stack มันไปกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว S กันดีกว่าว่าความสามารถเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ S เนี่ยวางพื้นอยู่ที่ประมาณ1,200ทอง นะครับ เอ้า อ๋อ S มันเป็นตัว Air ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการวางไปเลย1,200ทองเนาะ อ่ะ นี่ครับ ดูการตีนะครับ อันนี้ครับคือการตีของ S นะครับ ต้องบอกว่า S เนี่ยตีติดสถานะเผาไหม้ด้วย damage วางพื้นนะครับของ S เนี่ยอยู่ประมาณ 174 cooldown การตี 7.1 แล้วก็ระยะ 15.0 อัพขั้น 1 นะครับ 317 แล้วก็ cooldown การตี 6.6 แล้วก็ระยะการตีนะครับ 16.0 ขั้นต่อไปนะครับ damage นะครับ 476 นะครับ cooldown การตี 6.6 นะครับ ยังเท่าเดิมอยู่ แล้วก็ระยะการตี 17.0 นะครับ การตีขั้นที่ 3 นะครับอยู่ที่ 619 นะครับ cooldown 6.1 ระยะการตีนะครับ 18.0 นะครับ โอเค อ่ะเรามาดู skill ใหม่กันนะครับ นี่ครับ skill การตีใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ ขั้นที่ 4 นะครับ การตีอยู่ที่ 714 นะครับ cooldown การตีนะครับ 6.1 นะครับ ระยะการตี 22 นะครับ มา นะครับ ต่อไปขั้นที่ 5 นะครับ damage 953 นะครับ cooldown การตีนะครับ 5.6 นะครับ แล้วก็ระยะการตีเนี่ย 23.0 นะครับ นะครับ ระยะต่อไประยะที่ 6 นะครับ damage อยู่ที่ 1,191 นะครับ cooldown การตีเนี่ยอยู่ที่ 5.6 ระยะอยู่ที่ 23.5 นะครับ เฮ้ย ต่อไประยะที่ 7 นะครับ มีเพิ่มเป็น skill เอ็นไคลมาด้วยนะครับ damage อยู่ที่ 1,350 นะครับ cooldown อยู่ที่ 5.1 นะครับ ทุกคนครับ ส่วนระยะการตีเนี่ยอยู่ที่ 24.0 นะครับ โอเค อัพไปเลย ไหน skill ใหม่นะครับ ว้าว มาเป็นลูกบอลเลยครับทุกคนครับ อย่างเท่ขั้นที่ 8 นะครับทุกคนครับ damage อยู่ที่ 1,588 นะครับ ส่วน cooldown เนี่ย การตีอยู่ที่ 5.1ระยะการตีอยู่ที่ 25 นะครับ โอเค ผมอัพไปขั้นที่ 8 เลยแล้วกัน อันนี้คือ max เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นที่ 8 นะครับ อยู่ที่ 1,588 เนาะ cooldown การตีอยู่ที่ 5.1 แล้วครับ ระยะอยู่ที่ 25 ถือว่าเป็น stat ที่ดีพอสมควร ตอนนี้ผมอัพ S อยู่ที่ 53 เนาะทุกคนเนาะ มันตัน 60 ก็น่าจะเยอะกว่านี้เนาะทุกคน โดน buff โดน damage อะไรก็น่าอยู่ที่ 2,000 กว่า ผมมองว่า S นี่ความสามารถถือว่าโอเคเลยนะครับ วางได้ 5 ตัว ถ้าลง Infinity ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ถ้าบทบาททาง story ผมว่าเต็มๆแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ตัวละครที่มีชื่อว่า เอสหมัดอัคคีก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสวัสดีผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีสวัสดีครับ